สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่รักบ้านนะครับ เรามีบ้านเราสร้างบ้าน กว่าเราจะหาตังค์มาสร้างบ้านนะ ทีนี้เมื่อเราทำบ้านแล้วมันไม่โอเคนะครับสำหรับเด็ดๆนะครับ ประตู ห้องน้ำก็ดีอะไรที่มันไม่เข้า วันนี้ ผมมาทำคำตอบจากคลิปที่แล้ว การเข้าประตูวงกบแบบขั้นเทพ โดย นี่ฮะช่างทอง step ของเราคือจบงานไม่ปวดหัวนะครับ อยู่ที่โดยเฉพาะท่านที่อยู่แถวๆอุดรธานีนะครับ
ครับ
สามารถที่จะใช้บริการที่เขามีเพจไหมครับมีไหม
เป็นหน้า Facebook ครับทอชัยแซ่คู
อะไรนะ
ทอชัยแซ่คู
ทอชัยแซ่กูนะครับเข้าไปนะครับ อุดรธานีนครพนมหนองคายสกลนครพื้นที่หากินของพี่เขา ผมการันตีได้เลยนะครับว่างานจบไม่ปวดหัว นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการเข้าวงกบ อันนี้อยากจะบอกว่า นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้างในคือ เราปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะครับ ถ้าบางช่างทำอาจจะเสียค่ากระเบื้องอีกไม่ต่ำกว่า 3 ตาราง แล้วค่าช่างก็จะอัพขึ้นมาเนื่องจากว่ามีค่าปูกระเบื้องเข้าไปด้วย แต่สำหรับช่างนี้นะครับ ใส่ที่หลัง แต่ว่าขั้นเทพ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้คือยึดไว้ก่อนเฉยๆนะ
ยึดกันโยกครับเอาจับระดับเลเซอร์นี่ครับระดับเลเซอร์
ยึดกันโยก เลเซอร์จับระดับนะครับ ยึดกันโยก
ครับข้างนี้มันจะตกนะครับเราก็ต้องยกให้ได้เลเซอร์
เพราะ นั่นๆมันตกใช่ไหมครับเลเซอร์จับมันตกแล้วต้องยกขึ้นนี้เขาเรียกว่าวงกบแห้งหรือวงกบเปียก
นี่ติดสองระบบครับทั้งสดทั้งแห้ง
สดก็ได้แห้งก็ได้
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ติดตั้งทั้งสองระบบเลยครับเพื่อความทน เพื่อความแน่นอันนี้ระบบเปียกแต่ระบบแห้งก็อยู่ตัวนี้10ตัว
อ่า อ่า
มาจับให้ไหม
นี่
ยังลองไม่วงกบค่ะ
เดี๋ยวก็ จะยกออกไปไหนแบบนี้ แล้วจะทำไงตอนนี้ อ๋อ ยึดน็อตมาจากข้างในเหรอ
ตรงไหนที่เรา mark นี่ไว้เนี่ย
อ๋อ
mark ไว้ที่มันจะตรงกับตรงนี้ มันสองสวัสดิ์เลย มันที่ลงที่
หัวสว่านหัวสว่าน ตอนนี้ช่างกำลังใส่สกรูเพื่อ ถ้าสมมุติว่าเราสั่งทำตอนเราใส่แบบ เขาเรียกว่าแบบเปียกนะครับมันก็จะมีเหล็กตะปูมายึดนะครับอันนี้มันเป็นแบบแห้งนะครับ มันก็ต้องใช้ตะปูยึด เพื่อที่จะ มาจับระดับ ของประตูให้ได้ระดับนะครับ น็อตที่เรายิงเมื่อกี้เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อเป็นการยึดของระดับของประตูวงกบ ตอนนี้เราก็ จะใส่แล้วนะครับ FC นี่ฮะ สังเกตครับสังเกตตรงนี้ จะมีลวดมัด ระหว่างประตูกับ คอนกรีตนะครับ
มันจมสั่น จบไปเลยจบ เลยไป
นี่ฮะจับระดับเห็นไหมครับ FC เราจับระดับก่อนนะครับว่าจับระดับได้เสร็จเราถึงจะยิง ตรงนี้ก็จะตรงเป๊ะ ทีนี้มาด้านนี้ครับทีนี้ เนี่ยระดับเห็นไหมครับระดับ ขึ้นอีกหน่อยนึง ถ้างั้นมันจะไม่เข้านะครับ FC ตรงนี้เราอาศัยว่าเราต้องใช้ เขาเรียกว่าใช้เลเซอร์เลยนะครับ ทีนี้เราจะจับเลเซอร์ในด้านตั้งนะครับ FC เห็นไหมครับเห็นสีไหม เห็นไหมครับ นี่ เราจะดูว่าขอบประตูได้ ตรงไหมนะครับตรงไหม นี่ฮะ ถ้ามันไม่ตรงเราจะใช้ลวด2เส้นนี้ดึง นะครับดึง นี่ครับ FC เราจะใช้ดึงนะครับ เมื่อเราดึงเสร็จเราก็จะเก็บลวดนะครับเก็บลวดเข้าไป มันก็จะเหมือนเป็นการยึดโยงข้างในนะครับภายในคอนกรีต นะครับนี่ เขาเรียกว่า งานจบไม่ปวดหัวนะครับทำแบบมืออาชีพนะครับ เนี่ย FC มองเห็นไหมครับมันมืดหน่อยนะครับมันมืดหน่อย เห็นไหมครับ เห็นระดับเลเซอร์นะครับ FC เลเซอร์ไม่ค่อยหุงนะ เลเซอร์ไม่ค่อยหุงหุงไหมหุงไหม อายานี่เลยครับ FC ใช้เลเซอร์ให้เป็นประโยชน์ นี่ครับตัวเลเซอร์ของเรา ครับ FC เมื่อเรายึด เหมือนภาพเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราก็ปูนมาปิด หลังจากนั้นก็ เอา skim มา skim coat นะครับมาโป๊กแล้วก็ขัด นะครับประตูเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ งานจบไม่ปวดหัวแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ